เราก็จะเห็นว่าสภาพโดยรอบแล้วดินนี้ยังคงชื้นอยู่นะครับ ซึ่งอย่างน้อยๆนะครับก็สามารถที่จะให้กล้วยนั้น อยู่รอดช่วงเมษาได้นะครับ นะครับวิธีการฝังของเราก็คือ ก็ประมาณนิ้วถึงสองนิ้วนะครับ เมื่อขวดที่เราใส่น้ำเต็มลงไปแล้วจริงๆถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้มันจะไหลต่อเนื่องเรื่อยๆไม่มีวันหยุดนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าถ้าแบบนี้มันจะไหลเรื่อยๆไม่หยุดนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราฝังลงไปอย่างนี้ปุ๊บนะครับ เอ่อเมื่อน้ำ เมื่อน้ำออกมาโดนดินนะครับดินก็จะเกิดการเป็นโคลนนะครับอัดลงไป โคลนตรงนั้นเนี่ยจะทำให้ น้ำไม่สามารถที่จะออกมาได้อีกนะครับก็จะเกิดการอัด ทีนี้ที่เหลือคือน้ำก็จะซึมออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับคล้ายๆกับ เอ่อ ไม่มี คล้ายๆกับน้ำไม่มีที่ดันออกไปแล้วนะครับแต่ในเมื่อใดก็ตามที่ ดินเกิดการแห้งนะครับ ความชื้นหรือว่าน้ำตรงนี้ก็จะแพร่กระจายออกไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆทีละนิดทีละนิดทีละนิดนะครับโดยที่เราไม่ต้องกังวลว่าน้ำจะหมด นะครับ ขวดนี้ผมใช้ประมาณน่าจะประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์แล้วนะครับเราก็จะเห็นว่าน้ำนี่ยังเหลืออยู่ประมาณหนึ่งส่วนสี่ขวดนะครับนั่นก็หมายความว่า ขวดหนึ่งน่าจะได้อย่างน้อยๆคือประมาณ สามสี่ สัปดาห์แล้วแหละนะครับ เราก็จะได้ ไม่ต้องมาเสียเวลาในการที่จะดูน้ำนะครับถ้าเกิดว่าเป็นระบบน้ำสายอันนั้น ก็จะเหมาะสำหรับคนที่มีต้นทุนเยอะนะครับแต่ของเราก็คือ ถามว่าขวดพลาสติกหาได้มาจากไหนอันนี้ไม่ต้องซื้อเลยนะหาเก็บทั่วไปนะครับ บริเวณไหนที่มีงานจัดเลี้ยงก็ไปขอเข้ามาก็ได้หรือเราก็ไปเดินเก็บมาก็ได้นะครับ ก็อันนี้เป็นวิธีง่ายๆนะครับสำหรับคนที่มีพื้นที่ไม่เยอะนะครับ เราใช้ระบบน้ำขวดนะครับโดยเจาะ เจาะลงไปก็คือ ฝาของเขาเนี่ยตรงนี้คือเจาะเจาะธรรมดาครับง่ายๆไม่มีอะไรนะครับ ใช้ประมาณตะปูสองนะครับเจาะลงไปนะครับถ้าเกิดว่าตะปูที่ตะปูสามตะปูสี่ช่องจะใหญ่กว่านี้นะครับเหมาะที่สุดคือเอ่อ ตะปูสองเนี่ยแหละนะครับเจาะลงไปเลย หลังจากนั้นนะครับ ก็ ก็คว่ำหัวมันลงไป ให้ อยู่ในลึกอยู่ในดินประมาณหนึ่งนิ้วนะครับถึงสองนิ้วโดยประมาณ แล้วแต่นะครับลองเลือกระดับปรับระดับดูก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าเราปรับระดับดูแล้วถ้าเกิดว่ามันตื้นไปมันจะทำให้น้ำออกเร็วขึ้นแต่ถ้าเกิดว่ามันลึกไปน้ำก็จะไหลช้าอีกนะครับต้องเป็นระดับที่พอดีแต่เท่าที่ผมทดสอบดูแล้วเนี่ยนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสอง นิ้วนะครับ ส่วนโคนนี้นะครับ โคนนี้นี่ เรา ไม่ลึกนะครับ ใส่ลงไปไม่ลึกพอไม่ลึกปุ๊บนะครับ เราก็จะเห็นว่า ในขณะที่ขวดนั้นน้ำหมดแต่ขวดนี้ เอ้ยขนาดที่ขวดนั้นยังไม่หมดแต่ว่าขวดนี้หมดแล้วนะครับก็ดูบริเวณความชื้นนะครับ ความชื้นก็เกิดขึ้นนะครับ ถ้าจะให้ดีนะครับท่านก็ควรที่จะ ใส่ใส่สองขวดด้านซ้ายและด้านขวาใส่ลงไปนะครับเพื่อที่จะให้มันมีความชื้นทั้งด้านซ้ายและด้านขวา ถ้ามีขวดเพียงพอนะครับแต่ว่าของผมนี่ประมาณหนึ่งไร่ประมาณสองร้อยกว่าต้น นั่นหมายความว่าผมต้องใช้อย่างน้อยๆคือสองร้อยกว่าขวดนะครับถ้าผมต้องการที่จะ ต้องการที่จะให้ ต้นละสองขวดนั่นก็หมายความว่าผมต้องใช้ขวดพลาสติกเนี่ย สี่ร้อยขวดด้วยกันนะครับโอเคครับวิธีง่ายๆในการที่จะ ทำระบบน้ำหยดของกล้วยสำหรับท่านที่ อาจจะยังคิดอยู่ว่าจะใช้ระบบไหนสำหรับพื้นที่น้อยๆแล้วก็อยู่ห่างไกลบริเวณน้ำนะครับก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับก็ขอให้ท่านได้ ตัดสินใจดูนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับขอบคุณครับ